ทหารกัมพูชานอนตายอยู่ในป่านะครับ อาวุธของทหารกัมพูชาเนี่ยไปไหนนะครับ ก็คือยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีใครเอามาทำอะไรได้นะครับ ทหารไทยเนี่ยจะไม่เก็บอาวุธของคู่ต่อสู้มาเป็นของตนแน่นอน จะไม่เอาไปขายหรือเอามาเป็นของใครเด็ดขาดนะครับ ยิงกันเสร็จจะไม่เก็บนำมากินนะครับ ก็คืออยู่ที่เดิม ทหารไทยก็หันหลังกลับนะครับ จะไม่มีการไปเก็บอาวุธแน่นอนนะครับ เพราะการทำแบบนั้น การไปเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีของการเป็นนักรบนะครับ นักรบโดยแท้จริง นักรบจริงๆ เขาจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดชาติใด ยิงกันเสร็จเขาจะไม่เก็บอาวุธนะครับ ยิงกันเสร็จเขาจะไม่เก็บนำมากิน ฆ่ากันเสร็จนะครับ คือจบกัน ลูกผู้ชายนะครับ เขาจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ มันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี ไม่ใช่ยิงกันเสร็จแล้วก็เก็บอาวุธปืนไปขายใครต่อใครแบบนั้นนะ เขาไม่ทำกันนะครับ มันเสียชื่อเสียเกียรตินักรบนะครับ เสียศักดิ์ศรี มันไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ แต่กัมพูชาเนี่ยมันทำแบบนั้นนะครับ ทั่วโลกเขามองว่าเป็นนักรบที่ไม่มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับ ยิงกันเสร็จห้ามเก็บอาวุธมาเป็นของตนนะครับ ยิงกันเสร็จนะครับ อาวุธจะเป็นอาวุธอะไรก็แล้วแต่ก็คือปล่อยผ่านนะครับ นั่นคือนักรบ